ดูอีกหนึ่งคดีอาชญากรรมที่อยู่ในความสนใจนะคะเพราะว่าเป็นเรื่องของอาชญากรรมที่มาเกิดขึ้นในบ้านเรา แต่ว่าเหยื่อนั้นเป็นชาวต่างชาติเป็นอดีตสสพรรคฝ่ายค้านของกัมพูชาเรื่องนี้เนี่ยหลายคนจับตามองล่าสุดก็สามารถที่จะจับมือปืนที่ยิงนายลิมกิมยาอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชาเสียชีวิตจับกุมตัวได้แล้วนะคะที่จังหวัดพระตะบองจังหวัดกัมพูชา
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของทางการไทยก็จะขอนำตัวกลับมาดำเนินคดีในประเทศไทยคาดว่ากระบวนการนี้เนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือน ขณะที่ทางด้านภรรยาของผู้เสียชีวิตค่ะก็เข้าให้ข้อมูลกับตำรวจนะคะที่สน.ชนะสงคราม พร้อมกับทำเรื่องค่ะขอนำร่างกลับไปประกอบพิธีทางศาสนาด้วยค่ะโดยภรรยาของนายลิมกิมยานะคะอดีตสสฝ่ายค้านกัมพูชา พร้อมกับผู้ติดตามค่ะก็ได้เดินทางมาที่สน.ชนะสงคราม เพื่อที่จะเข้าพบพันตำรวจเอกสนองแสงมณีค่ะผู้กำกับการสถานีตำรวจนครบาลชนะสงคราม และพนักงานสอบสวนสน.ชนะสงคราม โดยไม่ได้ให้สัมภาษณ์ต่อผู้สื่อข่าวนะคะหลังจากนั้นไม่นานค่ะภรรยาของนายลิมก็เดินทางไปที่โรงพยาบาลวชิระพยาบาล เพื่อดำเนินการเกี่ยวกับเอกสาร แล้วก็ติดต่อรับศพที่แผนกนิติเวชแล้วก็ได้เดินทางกลับมาที่สน.ชนะสงครามอีกครั้งหนึ่ง โดยมีรายงานค่ะว่าศาลอาญาได้นัดภรรยาของนายลิมไปสืบพยานล่วงหน้าในวันพรุ่งนี้นะคะเวลา 13 นาฬิกาก่อนที่ตัวภรรยาของผู้เสียชีวิตนั้นจะเดินทางกลับต่างประเทศ ซึ่งทางด้านผู้กำกับการสน.ชนะสงครามก็เปิดเผยค่ะว่าภายหลังจากการเข้าดูร่างของนายลิมแล้วเนี่ยภรรยาและญาติจะเดินทางไปที่สถานกงสุลเพื่อดำเนินการติดต่อทำเอกสารขอรับร่างกลับไปประกอบพิธีกรรมทางศาสนาส่วนกรณีที่มีกระแสข่าวว่าคนใกล้ชิดจ่าเอ็มผู้ต้องหาที่เป็นคนยิงนายลิมเนี่ยนะคะได้นำอาวุธปืนไปมอบให้ชุดสืบสวนนั้นผู้กำกับการสน.ชนะสงครามก็บอกว่าตอนนี้บุคคลดังกล่าวเนี่ยอยู่ในพื้นที่ตำรวจภูธรภาค 2 และชุดสืบนครบาลจะไปรับตัวมาคาดว่าจะต้องนำตัวไปสอบสวนที่กองบัญชาการตำรวจนครบาลก่อนค่ะ
ด้านพลตำรวจตรีธีรเดชธรรมสุธีผู้บังคับการสืบสวนสอบสวนกองบัญชาการตำรวจนครบาลก็ย้ำนะคะว่าตอนนี้เนี่ยจ่าเอ็มอยู่ในขั้นตอนทางกฎหมายของทางการกัมพูชาเพราะว่าไปที่นู่นเนี่ยเขาเข้าเมืองโดยผิดกฎหมายนะคะเพราะฉะนั้นก็จะต้องดำเนินคดีที่กัมพูชาก่อนแต่ว่าไม่ต้องห่วงเพราะว่าตอนนี้ทางฝั่งไทยเราเนี่ยทางผู้บังคับบัญชาเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องได้ทำหนังสือขอให้ส่งตัวมาดำเนินคดีต่อที่ไทยแล้วนะคะถามว่าแล้วจะส่งตัวกลับมาได้เมื่อไหร่จะต้องใช้ระยะเวลานานแค่ไหนท่านก็บอกว่าตามขั้นตอนเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ2สัปดาห์ถึง1เดือนนะคะสำหรับการจับกุมจ่าเอ็มค่ะตำรวจไทยได้ประสานกับทางตำรวจกัมพูชาแล้วก็ร่วมกันไล่ล่าติดตามตัวมาด้วยกันจับได้ที่พระตะบองของกัมพูชาขณะกำลังนั่งกินข้าวอยู่ที่นั่นนะคะผู้สื่อข่าวเนี่ยสอบถามว่าตกลงแล้วเขาออกไปทางไหนกันแน่ตอนแรกมีกระแสข่าวว่าเอ๊ะไปจากทางจันทบุรีหรือเปล่าท่านก็บอกว่าไม่ได้ออกไปจากทางจันทบุรีคือเขาเนี่ยก็ใช้ยุทธวิธีของเขาตบตาเจ้าหน้าที่นะสุดท้ายเนี่ยออกไปทางจังหวัดสระแก้วแล้วก็ไปที่นั่นไปจับได้ที่นั่นนะคะ
ค่ะ อืม อ่ะ
ตอนไปจับที่นั่นเจออะไรบ้างในตัวเขาเจอเพียงแค่บัตรประชาชนใบข้าราชการเท่านั้นนะคะไม่ได้พบอาวุธปืนที่ใช้ก่อเหตุส่วนรายละเอียดเนี่ยตำรวจไทยยังไม่ได้สอบปากคำเพราะฉะนั้นยังไม่สามารถเปิดเผยได้ว่าทำไมถึงหลบหนีไปอยู่ที่นู่น จริงๆผู้สื่อข่าวถามว่าเขามีญาติอยู่ที่นู่นหรือเปล่าทำไมถึงหนีไปท่านบอกว่าอย่าเพิ่งไปคาดเดาอย่าเพิ่งไปวิเคราะห์ขอให้ได้ตัวเขามาก่อนนะคะ
ค่ะ ซึ่งนอกจากนี้นะคะทางด้านพลตำรวจตรีธีรเดชก็ยืนยันค่ะว่าจะติดตามจับกุมผู้ร่วมขบวนการหรือช่วยเหลือให้การสนับสนุนเพิ่มเติมด้วยโดยเฉพาะคนชี้เป้าที่มีหลักฐานชัดเจนว่าเข้ามาพร้อมกับผู้เสียชีวิตซึ่งขณะนี้ได้ออกหมายจับในไทยแล้วนะคะขั้นตอนต่อไปอยู่ระหว่างการประสานงานกับตำรวจสากลขอออกหมายแดงหรือว่า Red Notice เนี่ยนะคะเพื่อติดตามตัวมาดำเนินคดีส่วนผู้ร่วมขบวนการคนอื่นๆไม่สามารถเปิดเผยได้เพราะเกรงว่าคนร้ายนั้นจะไหวตัวทันค่ะ
เมื่อวานนี้เขาหนีไปเนี่ยหมายความว่าเขาไปเจอยังไงครับท่านที่นู่น
กำลังนั่งทานข้าวอยู่ จากที่ได้รับรายงานมานะครับก็คือเป็นเส้นทางระหว่างทางซึ่งเขาคงหลบเข้าไปไกลกว่านั้นนะครับ
ครับ สรุปว่าเข้าทางด้านไหนแน่ครับท่านออกจากด้านไหนฮะออกจากประเทศไทยออกทางด้านจันทบุรีหรือว่าออกทางจังหวัดสระแก้วครับ
แล้ว จันทบุรีเป็นทางผ่านนะครับเป็นทางผ่านแต่ว่าเขามีวิธีการตบตาหลอก ในการจับกุมของเจ้าหน้าที่ชุดสืบสวนนะครับแต่ว่า มันก็ทำให้เขาได้ประวิงเวลาก็คาดกันหวุดหวิดสรุปออกทางจังหวัดสระแก้วครับ
ที่จับตัวได้ที่ฝั่งนู้นน่ะตอนนั้นมีอาวุธปืนด้วยหรือเปล่าฮะ
ไม่มีครับ
มีอะไรบ้างฮะที่ตัว
มีแค่บัตรประชาชนแล้วก็บัตรข้าราชการ ของตัวเขาครับ
เขารับสารภาพไหมว่าเขาเป็นคนก่อเหตุเบื้องต้นเนี่ย
อันนี้เราไม่มีอำนาจในการเข้าไปสอบสวนนะครับเรายังไม่ได้สอบสวนอันนี้อยู่ในขั้นตอนกฎหมายของทางประเทศเพื่อนบ้านครับ
คดีที่เกิดที่เมืองไทยเนี่ยฮะถามว่า ผู้ต้องหารู้จักกับผู้เสียชีวิตเป็นการส่วนตัวหรือเป็นเหตุการณ์ซึ่งหน้า
ก็อันนี้ผมขออนุญาตให้ทาง ท่านผู้บัญชาการนครบาลเป็นผู้ตอบแล้วกันครับวันนี้มันทำงานร่วมระหว่างสอบสวนกับสืบสวนนะครับแนวทางการสืบสวนเนี่ยนอกจาก จะจับนายเอ็มแล้วมันยังไม่หยุดแค่นี้นะครับ เราต้องหาผู้สนับสนุนหรือผู้ร่วมกระทำความผิดเพิ่มเติม
กรณีของคุณพีทที่อ้างว่าเป็นคนชี้เป้าหลักฐานในการชี้เป้าเนี่ยคืออะไรฮะ
คือ เอาแบบสั้นๆแล้วกันครับผมไม่อยากให้กระทบกับรูปคดี นะครับ คดีแบบนี้ในเมื่อเขาเป็นชาวต่างชาติเนี่ยแล้วมาทำในประเทศไทยเนี่ยคนชี้เป้าเนี่ยเราก็เชื่อว่าต้องมี คนชาติเดียวกับเขาร่วมอยู่ด้วยแล้วตัวผู้ต้องหาที่ถูกออกหมายจับเนี่ยเข้ามาพร้อมผู้เสียชีวิต เพื่อที่มาท่องเที่ยว แต่พอเข้ามาเสร็จ ลงจุดณเกิดเหตุเนี่ยมีการเดินวนรอบที่เกิดเหตุ ประมาณหนึ่ง แล้วก็ ออกบินจากสุวรรณภูมิทันที
การชี้เป้าเนี่ยแสดงว่าบ่งชี้ให้เห็นว่าเป็นการจ้างวานหรือล็อกเป้ามาแล้วใช่ไหมไม่ใช่เป็นการเหตุซึ่งหน้า
ตำรวจจะใช้คำพูดว่าขบวนการเนี้ยผู้ต้องหาเนี่ยคือมือปืนรับจ้าง ผมใช้คำพูดแบบนี้ดีกว่า
ประมาณนานไหมครับท่านถ้าเกิดจะเอาเข้ามา
โดยตามหลักการเนี่ย2 อาทิตย์หรือถึง1 เดือน 2 สัปดาห์นี่คือตามขั้นตอน
เพราะฉะนั้นเดี๋ยวรอติดตามความคืบหน้าจากทางเจ้าหน้าที่นะคะเฉพาะตัวมือปืนเนี่ยตามขั้นตอนอย่างที่ท่านบอกไป 2 สัปดาห์ถึง 1 เดือนที่จะส่งตัวกลับมาดำเนินคดีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ในเรื่องนี้เนี่ยต้องให้ตำรวจใช้เวลาในการทำงานนิดนึงเพราะว่ามีการขยายแล้วก็สอบสวนเพิ่มเติมข้อมูลต่างๆมีขั้นมีตอนอย่าเพิ่งมองว่าเป็นเรื่องของการเมืองระหว่างประเทศ
ค่ะ ใช่ค่ะ